สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ pssmoothie.com นะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำนะครับในส่วนของเกี่ยวกับการลดไขมันนั่นเองนะครับ ลดไขมันด้วยอาหารนะครับ 15 รายการซึ่งช่วย burn ไขมันยิ่งกินยิ่ง burn นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอาหารอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆอาจจะชื่นชอบแตกต่างกันไปนะครับ เลือกที่เราชื่นชอบละกันนะครับ อันที่1แอลมอนด์นะครับ ถ้าใครชอบกินถั่วอย่างอื่นนะครับ ลองหันมากินแอลมอนด์ดูนะครับ ช่วยเพิ่มการ burn ไขมันนะครับ ลดไขมันลดน้ำหนักได้นะครับ อันที่2ไข่นะครับ หากินได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ไข่ไก่ก็ได้ ไข่เป็ดก็ได้นะครับ อันที่3นะครับ อันนี้เนื้อสัตว์นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับทานอยู่แล้วนะครับ แต่ให้เลือกซึ่งมันไม่ติดมันนะครับ จะเป็นไก่ก็ได้ หมูก็ได้ หรือวัวก็ได้นะครับ อันที่3ไข่อันถัดไปเนี่ย ใครไม่ชอบกินเนื้อนะครับ ก็ไปกินปลาก็ได้นะครับ จะปลาแซลมอนนะครับ ปลาแมคเคอเรลนะครับ หรือปลาทูน่าก็ได้นะครับ แล้วก็อันถัดไปนะครับ เกรปฟรุตนะครับ ผลไม้ สารพัดประโยชน์นะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ อันที่ถัดไปนะครับ พริกนะครับ ของพื้นบ้านไทยๆเรานะครับ สามารถช่วย burn นะครับ ไขมันลดไขมันนะครับ เป็นวิธีลดไขมันแบบภูมิปัญญาไทยเลยนะครับซึ่งฝรั่งเขาวิจัยมาแล้วก็ยอมรับว่าพริกเนี่ยนะครับช่วยลดไขมันในร่างกายเราได้นะครับ แล้วก็ผักต่างๆนะครับ แต่ต้องเลือกนิดนึงนะครับ ประเภทที่ไม่ใช่แป้ง เช่นแตงกวาบรอกโคลีนะครับ อันนี้หากินได้ง่ายนะครับ แล้วก็ผลไม้ออกแนวเมืองหนาวนิดนึงนะครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ ก็สามารถหาทานได้นะครับ ซื้อได้นะครับถัดไปนะครับกรีกโยเกิร์ตนะครับ หรือโยเกิร์ตธรรมชาตินั่นเองนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็เลือกเอาที่เราชื่นชอบนะครับ ถัดไป cinnamon นะครับ หรืออบเชยนั่นเอง จะเป็นผงก็ได้นะครับ หรือใครชื่นชอบเป็นอาหารก็ใส่พะโล้นะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ แอปเปิลนะครับ กินได้ทั้งแอปเปิลสีแดง สีเขียวนะครับ เลือกเอาตามความชอบเลยนะครับ น้ำมันมะพร้าวนะครับ ก็สามารถผสมนะครับ ทำเป็นกับข้าวได้ อะโวคาโดนะครับ หากินได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ราคาอาจจะค่อนข้างแพงสักนิดนึงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครอยากดูแลสุขภาพนะครับ ก็คุ้มนะครับ เมล็ดเฟลกนะครับ อันนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ น้ำมันมะกอกก็สามารถช่วยเพิ่มการ burn ไขมันได้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าดูมันมันนะครับ แต่ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้จบแล้วนะครับ ในส่วนของ วิดีโอนะครับแนะนำเกี่ยวกับ 15 อาหารนะครับซึ่งช่วยลดไขมันนะครับเพื่อนๆลองเอาไปเลือกใช้ดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับที่เว็บไซต์นะครับมีแจกในส่วนของ CD นะครับวิธีลดน้ำหนักหลังคลอดแบบง่ายๆ20 กิโลกรัมนะครับถ้าเพื่อนๆที่ฟังอยู่สนใจนะครับกรอกชื่ออีเมลนะครับแล้วเราจะส่งข้อมูลให้ทางอีเมลนะครับปกตินะครับ คอร์สออนไลน์ตัวนี้เนี่ยนะครับมีมูลค่าถึง 3,900 บาทเราจำหน่ายผ่านเว็บไซต์นะครับตัวแทนก็อยู่ที่ 1,700 บาทแต่วันนี้นะครับเพื่อนๆที่ฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับได้รับสิทธิ์เรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับกรอกข้อมูลในเว็บไซต์หรือพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ก็ได้นะครับ pssmoothie.com/freecd นะครับแล้วก็จัดส่งให้ทางอีเมลทันทีเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์นะครับด้านล่างได้เลยนะครับ